สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Midnight ใน MnightStudio อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามา ไปจุด ฟาร์ม rune หรือว่าฟาร์มเวลนั่นแหละครับ จุดหาตังค์ ที่ง่ายที่สุดในตอนนี้นะครับ สำหรับใครที่ยังหาไม่เจอก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่หาเจอแล้วก็ข้ามไปนะครับ แล้วถ้าเกิดไปซ้ำกับของใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้จะอัด สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็ดูช่องผมนะครับ อันนี้ผมก็จะพาไปนะครับ จุดเนี้ยผมก็ไปดูมาจากทางต่างประเทศเหมือนกัน นะครับ อันนี้เราก็จะไกด์พาไปจากจุดตรงนี้เลยง่ายๆนะครับ ก็คือจุด ตรงที่เราฟาร์มที่เราได้พวกม้าอะไรพวกนี้นะครับ จุดนี้นะครับขอแค่เรามีม้านะครับ เราก็จะฟาร์มเราก็จะไปถึงจุดหมายที่เราจะฟาร์ม rune กันได้นะครับ เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวจุดจีผมจะให้ดู จุดที่เราจะไปก็คือตรงนู้นเลย รู้สึกจะชื่อหอคอยจอมเวทฮะ ทีนี้ นะครับ ให้เราทำการเรียกม้าออกมา สิ่งที่ทำก็คือวิ่งครับ วิ่งอย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แค่วิ่งครับผม เจอมอนตีปะปลายได้แล้วแต่คุณเลย นะครับ ส่วนผมไม่ตี เพราะว่า มันไม่จำเป็นนะครับ อุ๊ยโอ้โหเลย โทษทีครับโทษที โอเค ตัวนี้ระวังนะครับ ถ้าใครสมมติว่าคุณเพิ่งเริ่มเล่น อย่าไปตีกับมันนะครับ เพราะว่ามันหวดคุณแรงมาก นะครับ อาจจะทำให้คุณผู้ชมตายได้เลย พวกนี้ ไม่โหดเท่าไหร่ สามารถสู้ได้ แล้วก็ข้างหน้าเป็นพวก แห้งๆไอ้พวกแห้งอ่ะผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรเหมือนกันผมเรียกไอ้แห้ง ไอ้พวกมนุษย์แห้งนะครับหรือพวกซากศพเดินได้ พวกนั้นก็ที่ต้องระวังก็คือเป็นจอมเวทนะครับ เพราะว่าเวทมันล็อกตัวนะเหมือน missile ล็อกเป้าเลย ตรงนี้เราวิ่งลงมานะครับ ก็คือข้ามสะพานมาจากตรงนั้นนะครับ ออกซ้ายมาออกซ้าย ออกซ้ายทีนี้เราจะเจอพรหนึ่งจุด ก็คือด้านหน้าของเรา น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ หินบังอยู่ นี่นะครับ เราก็ save ตรงนี้ ก็คือกดปุ๊บ คุยกับพรต่อมา เราก็วิ่งไปต่อตามถนนหลักไปเลย ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ต้องแวะไหน เราวิ่งอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกมอนอยู่ก็ อาจจะใช้เวลาตีสักครู่หนึ่งถ้าอยากจะตี แต่ก็อย่างที่เห็นผมก็ไม่ได้ตี นะครับ จุดตรงนี้ เราไปที่หอคอยด้านหน้านะครับ มันจะมีซากปรักหักพังอยู่ ผมแนะนำให้วิ่งอ้อมไปนะครับ เพราะว่าตรงนั้นมียักษ์ ซึ่งถ้า อยากจะไฟก็แล้วแต่ แต่ผมไม่นะครับ เราวิ่งอ้อมมานะครับ เราวิ่งออกมาตรงนี้จะเห็นซากปรักหักพัง แล้วก็มีไอ้ยักษ์ตัวนั้นอย่าไปยุ่งกับมัน นะครับเราเข้ามาตรงนี้เราก็ save เลยครับผมคุยกับพร อันนี้นะครับเพื่อบันทึกจุดแล้วก็เปิด map ตรงนี้นะครับจะมี item อยู่นะครับถ้าเราให้เก็บก็น่าจะเป็น รู้สึกจะเป็นน้ำอมฤตนะตอนนี้ก็เป็นเมล็ด นะครับเอาไว้เพิ่มยา หนึ่งจำนวนนะครับ ต่อมา จุดตรงนี้นะครับผมแนะนำ พยายามทำให้มันเช้าไว้นะครับเวลาเราวิ่ง ถ้าใครเป็นกลางคืนนะผมแนะนำให้เป็นเช้าไว้นะครับต่อมาเราไปด้านหลังโบสถ์ นะครับออกหลังโบสถ์มา จะออกซ้ายออกขวาก็ได้นะครับอยู่หลังโบสถ์ข้างหลังที่เป็นหน้าผา ข้างๆจะมีบ่อน้ำอยู่ทำให้โดดลงไปข้างๆบ่อน้ำ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจะเจอ warp ให้เราคุยกับ warp มันถามให้เราตรวจสอบจะถามว่าคุณต้องการไปที่อื่นใช่หรือไม่กดใช่นะครับมันก็จะพาเราไปจุด warp ที่ไกลๆที่ผมชี้ให้ดูที่ map เมิบเรายังไม่เปิดเลย พอเรามาตรงนี้นะครับก็จะสู่เนินมังกร เกรลนะครับ ตัวด้านหน้าเราเป็นบอสนะครับอย่าไปตีมันเพราะมันก็ไม่ตีเราเหมือนกันถ้าเรายืนอยู่อย่างนี้ นะครับสิ่งที่ต้องทำต่อมาก็คือเหมือนเดิมนะครับเรียกม้า แล้วก็จำอ้าวนะครับสุดฤทธิ์สุดเด็ดเลย วิ่งตามทางนะครับต้นไม้สีทองข้างหน้า สามารถ เก็บได้นะครับตรงนี้จะมีของน่าจะเป็นเมล็ดสีทองหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ คิดว่าน่าจะเป็นเมล็ดสีทองหรือ น่าจะใช่เป็นเมล็ดสีทองนะไว้เพิ่มจำนวนส่วนอันเมื่อกี้ผมจำผิดตรงรูปปั้นน่ะน่าจะเป็นเอาไว้เพิ่มประสิทธิภาพของน้ำนะครับให้มัน เพิ่มเยอะขึ้นนะครับฟื้นฟูเยอะขึ้นนะครับต่อมาตรงนี้เราวิ่งมาถึงตรงสะพานจะมีพรอยู่นะครับให้เราคุยกับพรอันนี้ นะครับเพื่อ save จุดเอาไว้นะครับเราจะไม่ไปทางข้างหน้านะครับเพราะมันติดมังกรนะครับซึ่งคุณตายแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวที่บ่อน้ำกูยังสู้ไม่ได้เลย ทีนี้เราคุยกับพรคนที่มาถึงตรงนี้นะครับแล้วมันเป็นกลางคืนอีก ให้เราพักผ่อนณพร นะครับให้เราเข้าสู่พรนะครับเราก็พาเวลาให้ถึงเช้า อีกทีนะครับเพื่อความชัวร์ผมแนะนำจุดตรงนี้นะครับให้ฆ่าเวลาให้ถึงเช้าเพื่อความชัวร์ คนตรงนี้บางคนนะครับจะมี cutscene ก็คือเมลีน่าเขาจะโผล่ออกมาแล้วก็ชวนไปโต๊ะกลมอาจจะเป็นเหมือนผมนะครับหรืออาจจะไม่เป็นซึ่งจุดนี้ผมยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเราต้องอยู่เข้าขั้นไหนเราถึงจะได้ไปโต๊ะกลมแต่ตรงเนี้ยเมลีน่าจะชวนเราไปโต๊ะกลมนะครับผมก็ลองกดไปมาแล้วแหละแต่ยังไม่ได้คุยกับใครเท่าไหร่คุยไปนิดหน่อย ก็เดี๋ยวจะอยู่ในไลฟ์นะครับใครดูไลฟ์ก็ รับชมต่อได้นะครับจุดตรงนี้นะครับให้เราเรียกม้าเหมือนเดิม แต่อย่าลืมนะครับต้องเป็นเวลาเช้านะครับเพราะกลางคืนแถวนี้จะมีบอสนะครับให้เราเดินย้อนกลับขึ้นมานิดนึงนะครับ มันจะอยู่ทางซ้ายของสะพานแต่ถ้าเราวิ่งออกมาจากพรให้เลี้ยวขวานะครับ ทางซ้ายของสะพานวิ่งไปครับออกซ้ายอีกนิด ออกซ้ายไปอีกนิดนะครับ ชิดซ้ายเอาไว้ก่อนนะครับเลี้ยวซ้ายเอาไว้ก่อนนะครับ พอเราเลี้ยวซ้ายนะครับเราจะเห็นมอนยืนโง่ๆอยู่นะครับจะมีทางแยกให้เราเลี้ยวขวา นะครับจุดตรงนี้นะครับทุกคนต้องเตรียมยามาด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้จะมีพิษอย่างที่เห็นผมเหยียบอยู่ นะครับ พอหลอดเต็มนะครับเลือดมันก็จะลดนะครับก็คือเราติดพิษเลือดจะลดนะครับให้เราซดยาลูกเดียวนะครับจุดตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่าตอนกลางคืนมันจะมีบอสก็คือแนะนำว่าให้มาตอนเช้าเท่านั้นนะครับพอเราวิ่งมาถึงตรงนี้นะครับ เราจะควบเร็วควบช้าก็เรื่องของเราเลยนะครับเราก็ ลดยาก่อน นะครับจุดตรงนี้ให้เราเข้าที่พร นะครับก็คือเข้าพักผ่อนที่พรนะครับเราจะได้ล้างสถานะพิษ แล้วก็บันทึกจุดด้วยนะครับ ตรงนี้ นะครับมันก็จะบันทึกจุด ตรงนี้ตอนนี้นะครับเราก็ถึงเป้าหมายของเราแล้วนะครับก็คือจุดตรงนี้นะครับหอคอยจอมเวทเรน นะครับ จุดที่เราจะฟาร์ม rune ก็คือ กับดักนะครับมันเป็นกับดักลูกตุ้มนะครับให้เราเรียกม้าจุดตรงนี้คุณต้องใช้ม้าแล้วก็ใช้ สมาธิเล็กน้อยนะครับวิ่งมานะครับ ถึงตรง เกือบถึงทางลงนะครับหันข้างดูนะครับลูกตุ้มจะโผล่มาให้เราวิ่งนะครับกด ให้ม้าวิ่งเร็วนะครับ ปึ๊บนี่นะครับเราก็จะเห็นแล้วว่าตังมันเด้งเข้า 1,900 นะครับใครจะวิ่งกลับก็ได้นะครับว่าหรือวาร์ปกลับก็ได้นะครับ ข้อดีข้อเสียต่างกันก็คือถ้าเราวิ่งกลับนะครับเราไปพักผ่อนที่พรนะครับมอนก็จะ spawn ใหม่ก็คือกับดักมันก็จะ spawn ขึ้นมาใหม่นะครับเราก็วิ่งกลับไปแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ตังค์ในทันทีเลย มันจะทบกันไปประมาณ 4-5 รอบนะครับแล้วค่อยเด้ง แต่บางครั้งผมเคยเจอเคสที่มันไม่เด้งนะครับก็คือแนะนำว่าให้เรากด map นะครับแล้วก็ warp เอานะครับ อันเนี้ยบางทีเรากดขนาดเรากด warp มันยังไม่เด้งเลยเห็นไหม เนี่ยเราก็วิ่งกลับ พวกเนี้ยมันไม่แน่ไม่นอนนะครับบางทีเรากด warp กลับนะครับ มันก็ไม่เด้งอยู่ดี จุดตรงนี้นะครับถ้าเราคือแล้วแต่ความสะดวกของคุณเลยนะครับว่าคุณจะวิ่งกลับมา พักที่พรหรือว่าจะ warp มาที่พรได้หมดนะครับ warp นะครับก็เหมือนเราเข้าพรเลยนะครับ warp มาที่พรก็คือกดแผนที่ปุ๊บ warp มาก็เหมือนเราพักผ่อนแล้วนะครับ พวกมอนพวกเมินมันก็จะรีหมดนะครับ นี่ครับเด้งแล้ว นะครับอีก 1,900 นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่า เราหลุดระยะหรือเปล่า นะครับเพราะถ้าเกิดหลุดระยะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่า มันได้ตังค์ไหม นะครับ ก็คือขอให้เราพักผ่อนแล้วก็พอเราหลบปุ๊บเราก็ยังอยู่ในระยะใกล้ๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วนลูปไปแต่ละคนได้น้อยได้มากไม่เท่ากันนะครับ แต่ชั่วโมงหนึ่งหลักแสนแน่นอนถ้าคุณทนอยู่ตรงนี้ได้นะ ทนแบบวิ่งหลบไอ้ลูกบ้านี่ตลอดเวลา นี่นะครับแป๊บเดียวเห็นไหม เป็นหมื่นแล้วนะครับ รับรองครับชั่วโมงหนึ่งต้องมีหลักแสน200,000แน่นอนนะครับถึง300,000นะครับบางคนอาจจะทำได้มากกว่านั้นนะครับถ้าใช้ระยะเวลาแบบเวลาค่อนข้างน้อยนะครับวิ่งไปวิ่งกลับเข้าพรวิ่งวิ่งเข้าพร อาจจะเร็วกว่านั้นนะครับบางคนก็จะทำได้ประมาณ4-5 แสนก็มีนะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะทำได้แค่ไหน นะครับ โอเคตรงนี้ไม่เด้งนะครับเดี๋ยวไว้มันทบรอบหน้านะครับมันจะค้างไว้ประมาณ 4-5 รอบนะครับแล้วอยู่ดีบางทีเราปุ๊บมาถึงมันก็เด้งที 9,000 10,000 ประมาณนั้น นะครับโอเคครับคลิปนี้นะครับก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับวิธีจุดง่ายๆฟาร์มรูน นะครับใครก็ทำได้ไม่ต้องฆ่าใครนะครับขอแค่มีม้านะครับแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง MnightStudio ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ